อ่างดอกกายค่ะ ให้เพื่อนๆดูสวยไหมความแสนเมื่อกี้เราเดิน สวยมากเพิ่งมาครั้งแรก อืมมันคือลูกชิ้น สวยมากกำแพงก็สวยแต่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวมีอ่าปลายคลิป เดี๋ยวจะไปถ่ายอ่างให้ดูนะคะ อากาศดีมากเพื่อนๆฝนตกสิ่มๆเพื่อนๆดูฝนค่ะ คือนางเดินเล่นฉ่ำเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูที่อ่างเก็บน้ำเลยนะคะ มาพามาเที่ยวเขื่อนนะคะ ตามรอยพระราชา ครั้งหนึ่งรัชกาลที่เก้าได้เสด็จพระราชดำเนินมาณอ่างเก็บน้ำดอกกายจังหวัดระยองแห่งนี้ เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นี่นะคะ เป็นโครงการของพระราชานะคะ เป็นไงคะทุกคนหลังฝนตกอากาศดีมาก อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะคะ มาเดินเล่นออกกำลังกายอะไรก็ได้นะคะ นี่ก็มาเที่ยวกับแฟนวันนี้หยุดงาน ก็เลยมาเดินเล่นกัน อันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง อาคารอยู่กลางน้ำ คืออากาศวิว วิวดีมาก ทุกคนดู คือแบบว่าเป็นเที่ยวฟรีที่แบบว่าโคตรคุ้มอะค่ะ มีฟาร์มแกะ มีนกกระจอกเทศ มีวัว มีอะไร คือน่ารักมาก นี่ค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ ปิดคลิปให้หน่อย